รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วน้องอุ๊บอิ๊บเนี่ยรู้จักศิลปะแม่ไม้มวยไทยท่าไหนบ้างครับ
อืม อิฟรู้จักท่านี้ค่ะ
ครับ
จระเข้ฟาดหางค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้ยอันนี้ท่านี้รุนแรงมากนะฮะ
อืม
คอร์สเรียนมวยไทยนะครับคำว่าคอร์สเรียนมวยไทยนั้นคือคำว่าไทยและเวเตียนดานนะครับ
ค่ะ
နည်းနည်းရှိပါတယ်မြန်မာပြည်မှာလက်ဝှေ့ထိုးဖူးခဲ့ပါတယ် สวัสดีครับเมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วจ้า พบกับเราทั้งสองคนค่ะอุบอิบค่ะ
และพี่เจี๊ยบครับ
กับเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะแล้วก็สาระดีๆเกี่ยวกับอาชีพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำเลยค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับพี่เตรียมคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพเทรนเนอร์มวยไทยมาฝากน้องอุ๊บอิ๊บนะครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยกีฬามวยไทยนะคะชาวต่างชาตินิยมมาเล่นเยอะมากเลยค่ะเป็นการแสดงออกถึงศิลปะที่สวยงามนะคะแถมยังได้ออกกำลังกายด้วย
ใช่แล้ว แล้วน้องอุ๊บอิ๊บเนี่ยรู้จักศิลปะแม่ไม้มวยไทยท่าไหนบ้างครับ
อืม อิฟรู้จักท่านี้ค่ะ
ครับ
จระเข้ฟาดหางค่ะพี่เจี๊ยบ
โอ้ยอันนี้ท่านี้รุนแรงมากนะฮะ
อืม ชอบเลยค่ะเฟี้ยวฟ้าวค่ะพี่เจี๊ยบ
ชอบเลยใช่ไหม อ่าฮะ
อิฟเนี่ยชักอยากจะเรียนรู้แล้วค่ะคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเทรนเนอร์มวยไทย
ดีเลยนะครับ
พี่เจี๊ยบพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะกับช่วงนี้ค่ะรู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบค่ะรู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบนะคะคำแรกที่เราควรจะเรียนรู้คือคำว่าอะไรคะ
คำแรกนะครับก็คือคำว่าคอร์สเรียนมวยไทยนะครับคำว่าคอร์สเรียนมวยไทยนั้นคือคำว่าไทยและเวเตียนดานนะครับคำว่าไทยก็คือไทยนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนคำว่าและเวเนี่ยแปลว่ามวยนะครับส่วนคำว่าเตียนดานแปลว่าคอร์สเรียนนะครับ
ค่ะ อืมถ้าเราเจอคอร์สเรียนที่เราสนใจแล้วเนี่ยอยากจะฝึกค่ะคำว่าอยากฝึกภาษาเมียนมาพูดยังไงคะพี่เจี๊ยบ
ได้เลยนะครับ
อืม
คำว่าอยากฝึกนะครับมาจากคำว่าเลเจียนที่แปลว่าฝึกนะครับส่วนคำว่าเชนเป็นกริยาช่วยนะครับแปลว่าอยากพอรวมกันก็คืออยากฝึกนั่นเองนะครับ
แล้วมีคำว่าพื้นฐานมวยไหมคะพี่เจี๊ยบในภาษาเมียนมาค่ะ
อืมมีเหมือนกันนะครับ
อืม
คำว่าพื้นฐานมวยหรือว่ามวยไทยก็ได้นะครับคำว่าและเวเยอเชคังนะครับคำว่าและเวเยหมายถึงมวยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คำว่าอเชคังแปลว่าพื้นฐานนะครับ
และถ้าเราจะบอกว่าเราเนี่ยพอมีพื้นฐานมวยนิดหน่อยพูดยังไงดีคะพี่เจี๊ยบ
ครับ อ่ามีแบบนิดหน่อยนะครับคำว่านิดหน่อยนะครับก็คือคำว่าแน่แน่นะครับแต่ถ้าบอกว่ามีนิดหน่อยนะครับพูดอย่างนี้นะครับแน่แน่ชีบาเดนะครับ
อืม อืม และถ้าเราจะบอกเขาว่าเราเนี่ยเคยต่อยมวยด้วยคำว่าเคยต่อยมวยค่ะ
อ่า
พูดยังไงดีคะพี่เจี๊ยบ
อ่านะครับ
อืม
คำว่าเคยต่อยมวยนะครับก็คือแลเวโทพูแค่บาเดนะครับคำว่าแลเวแปลว่าต่อยมวยนะครับแต่ว่าคำว่าโทเนี่ยเป็นกริยาเวลาเราใช้เนี่ยนะครับก็ต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับเป็นแลเวโทนะครับแปลว่าต่อยมวยอย่างเงี้ยนะครับส่วนคำว่าพูแปลว่าเคยนะครับส่วนแค่เป็นการบอกอดีตนะครับบาแดก็เป็นคำลงท้ายประโยคนั่นเองนะครับ
ค่ะ และยังมีคำอื่นๆอีกไหมคะ
อ่านะครับในบทสนทนาเนี่ยก็จะมีการบอกว่าชาวเมียนมาเข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับย้ายมาทำงานในเมืองไทยคำว่าย้ายเข้ามาทำงานในเมืองไทยใช้คำว่าอโลโลโพช่วยลาเดนะครับคำว่าอโลโลโพก็คือเพื่อที่จะทำงานส่วนคำว่าช่วยลาแดก็คือย้ายเข้ามานะครับ
อืม อืม แล้วนอกจากนี้มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์มวยไทยไหมคะ
มีแน่นอนนะครับก็คือคำว่าชุดก่อนนะคำว่าชุดนะครับใช้คำว่าวุฒโซงนะครับแล้วก็คำว่านวมอ่าที่เราใส่ต่อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
คำว่านวมนะครับใช้คำว่าและเวเอนะครับคำว่าและเวแปลว่ามวยนะครับส่วนคำว่าเอเนี่ยแปลว่านวม
นอกจากนี้ค่ะยังมีการวอร์มร่างกายด้วยคำว่าวอร์มร่างกายอะค่ะในภาษาเมียนมาพูดยังไงคะพี่เจี๊ยบ
อ่านะครับคำว่าวอร์มร่างกายก็คือทำให้ร่างกายเราดูอบอุ่นขึ้นอ่านะต่รงตัวเลยนะครับก็คือคันดาโกอปูเปนะครับแปลว่าวอร์มร่างกายนะครับเรามีการวอร์มอย่างเช่นกระโดดตบอ่านะครับก็คือเลโคโคงนะครับหรืออาจจะเป็นการขึ้นลงบันไดนะครับจะพูดว่าเลกาแตะซิงนะครับคำว่าเลกาก็คือบันได
ใช อื ม ค่ะ อืม
นะครับคำว่าแตะแปลว่าขึ้นนะครับคำว่าซิงแปลว่าลงนะครับซิทอัพก็จะพูดว่าเอท่ามตินเลจิงคางโลกนะครับยาวหน่อยนะครับคำว่า
อืม
เอก็คือนอนฮะท่าแปลว่าลุกนะครับแล้วก็บอกว่ามตินเลจิงคางก็คือแบบการฝึกนะครับ
ค่ะ โอ
และคำว่าโลแปลว่าทำไปรวมก็คือการซิทอัพนั่นเอง
้ อืมก็ถือว่าได้เรียนรู้คำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
นะครับ
ตอนนี้ค่ะอีฟมีเป็นประโยคค่ะ
ครับ
บทสนทนามาให้พี่เจี๊ยบและคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะ
อือฮึ
กับช่วงนี้เลยค่ะ พูดจาภาษาเมียนมาค่ะ สำหรับช่วงพูดจาภาษาเมียนมาในวันนี้นะคะ เรามีเหตุการณ์อะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันคะพี่เจี๊ยบ
ในเหตุการณ์ก็คือเป็นการพูดคุยระหว่างเทรนเนอร์มวยไทยนะครับกับชาวเมียนมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็เขามาติดต่อนะครับว่าจะเรียนมวยไทยนะครับเทรนเนอร์ก็มีการถามนะครับว่าชาวเมียนมาคนนี้เขามีพื้นฐานไหม
ค่ะ
นะครับ มีการแบบทดลองนะฮะในการที่จะวอร์มร่างกายนะครับ มีการทดลองว่าลงนวมเขาเรียกลงนวมหรือซ้อมต่างๆนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนัดแนะเรื่องวันนะครับ แล้วก็เรื่องของคอร์ส แล้วก็เรื่องของค่าเรียนด้วยนะครับ
อืมน่าดูจังเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
อ่านะฮะ
ไปดูกันเลยไหม
ไปเลยนะฮะ
ไปเลยค่ะ
မင်္ဂလာပါအကိုကျွန်တော်ထိုင်းလက်ဝှေ့သင်တန်းကိုလေ့ကျင့်ချင်ပါတယ်
မင်္ဂလာပါအကိုလက်ဝှေ့ရေးအခြေခံရှိပါလား
နည်းနည်းရှိပါတယ်မြန်မာပြည်မှာလက်ဝှေ့ထိုးဖူးခဲ့ပါတယ်ထိုင်းနိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်ဖို့ရွှေ့လာပြီးထိုင်းလက်ဝှေ့ကိုလေ့ကျင့်ပါတယ်
ကောင်းပါတယ်ဒါဆိုရင်မိနစ်သုံးဆယ်လောက်လေ့ကျင့်ပါမယ်နော်ပြီးတော့ဘယ်လိုတတ်လေ့ကျင့်တယ်လဲဆိုတာကိုသိရပါမယ်နော်
ရပါတယ်ဝတ်စုံကိုခဏလဲပါမယ်နော်
โอเคလက်ဝှေ့အိတ်ကိုဝတ်ကာအစမှာခန္ဓာကိုယ်အပူပေးပြီးလက်ခုပ်ခုံလေကာတက်စင်အိတ်ထမတင်လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်မယ်
ရပါတယ်
ခန္ဓာကိုယ်အပူပေးပြီးဘယ်ဘက်ခြေကိုအရှေ့မှာထားပြီးလက်ဝှေ့ထိုးဖို့အသင့်ပြင်ထားတယ်ဘယ်ညာဘက်ကိုခုန်လိုက်ပါ
ရပါတယ်
အပေါ်ကိုကန်ကြည့်ပါဘေးကိုကန်ပါဖွင့်လက်သီးလက်သီးတည့်တည့်ထိုးပါ
โอเคလုပ်မယ်
ကြည့်ရသလောက်ကောင်းပါတယ်အစမှာခန္ဓာကိုယ်ကိုပြင်ဆင်ရပြီးသုံးရက်လောက်ကြာမယ်ပြီးနောက်ထိုင်းလက်ဝှေ့ကိုလေ့ကျင့်ရမယ်
ဘယ်နေ့လာရမလဲ
ဗုဒ္ဓဟူးနေ့သောကြာနေ့နဲ့တနင်္ဂနွေနေ့ပါ
ရပါတယ်လေ့ကျင့်ခဘယ်လောက်လဲ
ဘတ်သုံးထောင်ပါ
โอเคဗုဒ္ဓဟူးနေ့မှာတွေ့ကြမယ်
ဟုတ်ကဲ့ပါ
သွားပြီနော်အကို။
อืม เป็นอย่างนี้นะคะพี่เจี๊ยบสนุกมากเลยค่ะ แต่ว่าแอบฟังไม่เข้าใจอีกแล้วอะพี่เจี๊ยบ
อืม
พี่เจี๊ยบช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมอะ
ได้เลยนะครับ
อืม
ในนั้นก็จะเป็นการพูดคุยระหว่างชาวเมียนมากับเทรนเนอร์นะครับเขาก็มีการทักทายกันนะครับ
ค่ะ
และมีการถามในเรื่องของว่าเนี่ยมีพื้นฐานการชกมวยมาไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยประโยคที่จะแนะนำก็คือเป็นประโยคที่เขาก็บอกว่าเขามีพื้นฐานมาบ้างนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาเคยต่อยมวยมานะครับแล้วก็บอกว่าพอย้ายมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยก็เลยอยากจะฝึกมวยไทยนะครับ
อืม ค่ะ โอ
ชาวเมียนมาคนนี้เขาก็เลยพูดแบบนี้นะครับ
้
เขาบอกว่า နည်းနည်းရှိပါတယ်นะครับ ประโยคนี้บอกว่าเขามีพื้นฐานมานิดหน่อยนะครับ
อืม
โดยที่เขาบอกว่าမြန်မာပြည်မှာนะครับလက်ဝှေ့ထိုးဖူးပါတယ်หมายความว่าမြန်မာပြည်မှာหมายถึงที่เมียนมานะครับเขาบอกว่าလက်ဝှေ့ထိုးဖူးတယ်หมายถึงว่าเขาเคยต่อยมวย
ค่ะ อื
นะครับแล้วก็บอกว่าထိုင်းနိုင်ငံမှာအလုပ်လုပ်ဖို့นะครับ
ม
แล้วก็บอกว่าช่วยลาปี ထိုင်းလက်ဝှေ့ကိုလေ့ကျင့်ပါတယ်นะครับ ประโยคนี้ยาวนะครับ แบ่งเป็น สอง ประโยคนะครับ ประโยคที่ หนึ่งเขาบอกว่าထိုင်းနိုင်ငံမှာแปลว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าအလုပ်လုပ်ဖို့หมายถึงว่าเพื่อที่จะทำงาน และก็ตามด้วยคำว่าช่วยลาหมายถึงว่าเขาย้ายมา หมายถึงว่าเขาย้ายมาเพื่อที่จะทำงานในเมืองไทยนะครับ
อืม
ปีแล้วก็นะครับไทยเลเวโกหมายถึงมวยไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า လေ့ကျင့်ပါတယ်หมายถึงฝึกนะครับ ก็คือเขาอยากอยากจะฝึกมวยไทยนั่นเองนะครับ
อืม แล้วเขาได้ฝึกไหมคะพี่เจี๊ยบค่ะ
เขาบอกว่าได้ฝึกนะครับ แต่ว่าเทรนเนอร์เนี่ยเขาก็พูดว่าดีเลยครับมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองลงนวมดูสักประมาณ
อืม
สิบ นาที แล้วก็ดูว่าจะต้องปรับหรือว่าต้องเพิ่มยังไงนะครับ เขาก็พูดว่าကောင်းပါတယ်นะครับ แปลว่าดีเลยนะครับဒါဆိုရင်นะครับမိနစ်တစ်ဆယ်လောက်လေ့ကျင့်ပါမယ်นะครับ หมายความว่าเดี๋ยวจะဒါဆိုရင်นี้แปลว่าถ้าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ส่วนမိနစ်တစ်ဆယ်แปลว่า สิบ นาทีนะครับ แล้วก็บอกว่าလောက်แปลว่าประมาณนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า လေ့ကျင့်ที่แปลว่าฝึกนะครับ และบอกว่าပါမယ်แปลว่าจะ แปลรวมก็คือว่าเดี๋ยวจะลองลงนวมดูประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ แล้วจากนั้นก็บอกว่า ပြီးတော့นะฮะ แล้วก็นะครับ ဘယ်လိုထပ်လေ့ကျင့်သလဲဆိုတာကိုသိရပါမယ်อันนี้เป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวนะครับคำว่า ဘယ်လိုထပ်လေ့ကျင့်သလဲเป็นประโยคคำถามนะครับ ประมาณว่าจะต้องฝึกเพิ่มตรงส่วนไหนอย่างไรนะครับ
อื
ส่วน ဆိုတာကိုเนี่ยใส่เข้าไปต่อท้ายประโยคนะครับ
ม
เป็นการบอกว่าประโยคนี้เป็นกรรมของประโยคนะครับ แล้วก็มีคำว่าသိရပါတယ်นะครับ แปลว่าได้รู้นะครับ ถ้าแปลรวมคือจะได้รู้ว่าจะต้องเพิ่มต้องลดอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม แล้วยังไงต่อคะพี่เจี๊ยบ
อ่านะฮะเขาก็บอกอ่ะโอเค ชาวเมียนมาเขาก็บอกว่าได้ครับ เดี๋ยวผมเนี่ยไปเปลี่ยนชุดอ่านะครับเขาบอกว่ายาบาเรแปลว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดสักครู่นะครับ พูดอย่างนี้นะครับ ဝတ်စုံကိုခဏလဲပါမယ်နော်นะครับคำว่าဝတ်စုံแปลว่าชุดอาจจะเป็นชุดมวยก็ได้นะฮะ
อืม
คำว่าโกเป็นคำบ่งชี้กรรมนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าคณะแปลว่าสักครู่นะครับ ส่วนคำว่าแลบาเมนะครับ แปลว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดอะไรต่างๆ แล้วมีคำว่าหนอก็คือนะ เป็นการบอกนั่นเองนะครับ
อือหือพี่เจี๊ยบคะ ฟังพี่เจี๊ยบเล่าแล้วเนี่ย อีฟชักอยากจะลงคอร์สเรียนมวยไทยจังเลยค่ะพี่เจี๊ยบ จะได้เป็นการฝึกตัวเองด้วยนะคะ
อืม
ออกกำลังกายด้วย
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะ รายการของเราเวลาหมดลงแล้ว วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆกับอีฟและคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเมียนมาภาษาพาสนุกทางช่อง ETV ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ